คือทอดแต่หน้าแม่ ยามที่ความอ่อนแอไม่เย้ยยัน อีพ่อมาเข้าฝัน บอกลูกชายโตสิทำได้สั่งนี่บ่ จึงบอกกล้าท้อทั้งแม่และพ่อ ยังลำบาก สิทุกข์สิยากก็สิเบื่อสิฝืนไปต่อที่ทูบ่อยู่สิสู้ให้สุดทางฝัน สวรรค์สิบ่รู้ตนแน่บ่ อดทนแน่เด้อแม่พ่อ ระหว่างที่รอลูกชายคนนี้ที่ทูบ่หยุดที่สู้ให้สุดทางฝัน สวรรค์สิบ่เห็นใจแน่บ่ อดทนแน่เด้อแม่พ่อ ระหว่างที่รอลูกชายคนนี้ ครอบครัวเราต้องยิ้มได้สักที ลูกชายคนนี้ขอสัญญา
ได้รางวัลเยอะ
ขอบคุณครับขอบคุณสำหรับความรัก
เอาอีกสักหนึ่งผลงานเพลงไหมครับพ่อนาค กลับมาทำไมได้ครับผม
แดนเซอร์พร้อมไหมครับแดนเซอร์
งานนี้นะครับเป็นงานของพ่อนาคนะครับ
ขอบคุณครับ